เพิ่งเอื่อยเพิ่ง
โอ้ยเหม็นเหม็นพี่น้อง
ดม
เหม็นคือตดหมานี่เบิ่ง
บอกวานเกี้
นี่เอามาให้พี่น้องเบิ่งคักๆนี่นะครับผม กกตดหมาครับพี่น้องกกตดหมาผู้ใด เคยหุ่นจักแหน่บ้านพี่น้องมีบ่นี่มีมีบ่นี่ เครือตดหมาบ่แม่นเครือตดหมาพี่น้อง เครือตดหมามันกินได้เป็นหวานเป็นยาอยู่แต่ว่าอันนี้อันหวานขี่เพิ่นว่าทางยโสเพิ่นเอิ้นแต่ว่าอุบลน่ะเอิ้นว่า อันดอกต้นหมาพี่น้องเหม็นเหม็นครับพี่น้องย่างกายนี่ก็ได้กินแหละครับพี่น้อง มื้อนี้บ้าปอกก็สิพามานำเบิง อัน ดอกตดหมาเด้อครับพี่น้องนี่ดอกตดหมา ที่ที่เห็นเป็นอัน ต้นเป็นต้นขึ้นมาจังซี่พี่น้องอันนี้อยู่ริมทางถนนก็สิเสียงดังเลยนะครับพี่น้องนี่มันเป็น เป็นคือคือตระกูลหวานครับพี่น้อง เดี๋ยวสิดกหญ้าออกให้เบิ่งว่า อ่า ต้นอีดีมันเป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้อง พี่น้องสิได้เห็นชัดๆมันจะมีต้นเถานะ น้ำมันจะถ้าเราขุดลงไปข้างลุ่มมันจะเป็นหัวครับพี่น้อง นะครับเป็นต้นไม้ดั้งเดิมที่แบบว่า เวลาเราไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำเดินน่ะพี่น้องอัน อัน ก็สิได้กลิ่นมาครับพี่น้อง ได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยครับผมโดยเฉพาะยามมื้อแลงครับผมย่างกายแถวนี้ก็ได้กลิ่นเลยครับพี่น้อง ได้กลิ่นเลย นี่ใบเพิ่นได้ครับพี่น้องนี่ใบเพิ่น นี่ใบมัน นะครับผมแล้วก็จะอันมันจะออกดอกนี่คือดอกของอันกกต้นหมายครับพี่น้อง ดอกของกกต้นหมาแต่ว่ายามมื้อเช้าจั่งซี้มื้อนี้บ่าวปอมายามมื้อเช้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งแล้วมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า <laughs> มันมันเป็นยามมื้อแลงนี่พี่น้องน่ะหมามาแล้วหมาอีหลีครับพี่น้องอันนี้ <laughs> หมาอีหลีบางทีที่ได้เพิ่นมากวนมากายต้นกกต้นหมาอันบ่าวปอแล้วครับนี่ <laughs> ว่าสิพามาเบิ่งกกกกตดหมาครับพี่น้องนี่ นี่ใบเพิ่นครับพี่น้องยามนั้นมันบ่มีดอกก็จะมีแต่ใบเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ใบใบแล้วก็จะมี นี่ดอกของเพิ่นครับพี่น้องดอกของเพิ่น ก็ถอดขึ้นมาเป็น ลักษณะจั่งซี้เลยครับผม ที่พามาเบิ่งนี่บ่เป็นหยังเพราะว่าอันเห็นตั้งแต่สมัยเด็กน้อยแล้วก็แบบว่า ได้แบบรำลึกถึงความเก่าความหลังนะพี่น้องว่าอุ้ยมันยังมีอยู่เนาะต้นไม้แนวนี้จั่งซี้เนาะครับพี่น้อง แล้วก็มีหลายแนวที่แบบว่ามันสูญพันธุ์ไปที่อยู่ริมริมถนนนี่นะพี่น้องมันมีหน้าฝนนะมีสาหร่ายสีเขียวๆครับพี่น้องแบบเป็นเป็นอ่าเป็นเมือกๆนะครับผมเวลาฝนตกดีแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับผมเราก็สิไปเก็บสาหร่ายพวกนี้มาย่ำกินนะครับพี่น้องเฮ็ดกินนะซั่วใส่ป่นจั่งซี้พี่น้องแซ่บๆมันชื่อหยังเดี๋ยวไปถามพี่น้องเพิ่นก่อนเด้อแต่ว่ามื้อนี้มาพามึงพามาเบิ่งกกกกตดหมาครับพี่น้องนี่ยังเห็นชัดเจนเลยครับพี่น้องกลิ่นมันสิเหม็นเหม็นยามมื้อแลงย่างกายนี่เหม็นเลยครับหรือว่าณตอนนี้ถ้าเราดกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอามาใส่หูดังบ่นะก็ยังเหม็นอยู่เด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าบ่เหม็นเด้อเดี๋ยวสิเอากกนี่เดี๋ยวจกเอากกนี่มาให้เบิ่งมันมีมันมีหากมันมันมีอันนี้อยู่บ่น้อมันมีหัวบ่เนาะเดี๋ยวบ่าวปอเอามือจกเลยเด้อพี่น้องมันน่าจะเป็นหัวเพราะว่ามันอ่าสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้นะอ๋อเป็นหัวอีหลีพี่น้องนี่ข้างในดินมันจะเป็นหัวหัวนี่คือหัวกกต้นหมาเลยครับพี่น้องนี่หัวมันนี่นี่คือลำต้นแล้วก็อันนี้เป็นลักษณะของดอกเพิ่นครับพี่น้องแล้วก็ทอดออกไปนะครับผมกลิ่นเหม็นคล้ายๆตดนะครับผมอืมอันบางที่เพิ่นก็เอิ้นว่าอิหยังเกาะขี้อิหยังก็บ่รู้ต้นอันต้นขี้ต้นขี้มันเหม็นคือขี้นะครับพี่น้องนี่คือลักษณะต้นมันนะครับพามาดูตอนเช้าๆสิได้เห็นชัดๆพี่น้องสิได้เห็นชัดๆมาเบิ่งยามมื้อเช้าเดี๋ยวบ่าวปอยเอาอันเอาฝังไว้คือเก่าก่อนหัวมันเดี๋ยวมันตายนะครับผมเป็นแบบว่าต้นไม้ที่ <coughs> พาพามาเบิ่งพาอนุรักษ์นี่พี่น้องนี่ต้นหนึ่งนี่นี่คือใบเพิ่นเด้อพี่น้องนี่คือใบนี่ต้นนี้ต้นใหญ่ครับเดี๋ยวเอาดึงหญ้าออกก่อนครับโอ้ใบหลุดไปแล้วบ่อันหนึ่งนี่ครับผมแล้วนี่ก็คือหมาตัวจริงครับพี่น้องหมาตัวจริงก็อยากแบบออกกล้องคือกันเบิ่งครับพี่น้องนะหมาอีหลีครับอันนี้หมาตัวนี้ก็แบบว่ามักครับผมคนไปไสก็ไปหม้องหั้นเด้ครับพี่น้องหมาตัวนี้ก็ได้จอบเฝ้าอยู่นะครับผมยามกลางค่ำกลางคืนเราไลฟ์สดเราเฮ็ดหยังอยู่ก็ไปนอนเฝ้าหายใจแงบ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 อยู่พี่น้องนี่ต้นมัน นะครับผม นี่คือต้นตดหมาครับพี่น้องต้นตดหมาเนี่ยเพิ่นมามากันซีนนี่ล่ะพี่น้อง มากันซีนเฮาแล้วเฮาเฮาว่าสิพาเบิ่งกกต้นกกหมานะต้นตดหมา อืม โกโก้โกโก้ หนูก็อยาก ร่วมแจมใช่ไหม หนูก็อยากร่วมแจมใช่ไหม ขึ้นละแวกนี้ได้พี่น้อง ป้าพอเลยนำหาอยู่เด้อโอ้ยมาพอพอดีก็เลยมาฝากมาตอนพี่น้อง อันนี้ต้นนี้มันแก่แล้วพี่น้องเริ่มล่มแล้ว นี่ต้นนี้ แก่แล้วเริ่มล่มแล้ว อันนี้ก็คือหมาตัวจริงนะครับผมแต่ไม่ค่อยได้ตดให้ดมนะ อันนี้คือหมาตัวจริง ชื่อโกโก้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  นะครับผมชื่อโกโก้
มื้ออื่นว่าสิพาไปเฮ็ดบัตร เทิงเอื้อยเทิงน้อง
โอ้ยเหม็นเหม็นพี่น้อง
อ่ะดม
เหม็นคือตดหมานี่เบิ่ง
บอกบ้านเจ๊
<laughs> เหม็นเหม็นพี่น้องเคยเห็นบ่ บ้านใดบ้านใดที่พระอัน หูจักแน่นี่เฮือนไผมีแน่นี่ บ่แม่นเครือตดหมาได้พี่น้อง อันมันจะเป็นดอกเป็นดอก อันอยู่ทั้งพี่ก็จะเอิ้นว่าดอกตดหมาพี่น้อง อีพ่ออีแม่พระเอิ้น
ดอกบานเจ๊สาวยโสว่าดอกบานเจ๊
<laughs> สาวยโสเพิ่นว่าดอกหวานขี่พี่น้อง มันเหม็นคือขี่นี่แหม อยากให้พี่น้องมาลองเบิงบ้านผู้ใดมีแน่ครับพี่น้อง อันนี้แหม่ อุ้ยขาขนาดเด้อ เหม็นเหม็นพี่น้อง
อืม
อันนี้ บ้านข่อยเอิ้นกกตดหมา
ดอกบานขี้
<laughs> เพิ่นเอิ้นวานขี่วะ
อืมอยู่ดิ เป็นดอกเนี่ยเป็นดอกบาน
นี่พี่น้องนี่ มันเป็นจังซี่
เหม็นหายเหม็นหึ่น
อืมเจ๊จะดกไม้เบิ่ง อุ้ยนี่ มันขาดพี่น้อง มันสิมีหัวมีเหงาอยู่ข้างหน้า นี่ดิเด้ นี่หัวบักใหญ่มาหนึ่งพี่น้องนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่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  เหม็นเหม็นพี่น้อง ให้กว่าขี้โลด
อย่าละอย่าอย่าไปดงไปป่าเด้อฝ่าวมาเด้อ เอาไปทางดงเนี่ยไปได้หน่อยโพด
นี่ดิพี่น้อง